สวัสดีครับผม โอ้วันนี้มารัวๆเลยครับ โอ้ย หนึ่งสองสาม สี่ นะครับ ห้า หกครับ เจ็ดคันนู้นนะครับโอ้โหกำลังเข้ามา เรียงหน้ากระดานกันเลยครับเนี่ยเต็มเพียบครับ โอ้โห เละเทะแล้ววันนี้ งานเยอะมากครับนุ่น ยาวมาจากนู่นมานี่ นี่ครับ เต็มเต็มแล้ว นี่คันยาวนี่กำลัง เคลื่อนคอยเข้ามาอีกครับ โอ้โห ไม่อยากพากนะครับ ยาวๆไปเลยครับวันนี้นู่น จากนู่นนะครับโอ้โหดูแล้วเหมือนรถอ้อยเลยครับวันนี้โอ้ยรถเยอะมากครับ เหมือนรถอ้อยเลยครับมัน เห็นไหมครับ มาจากนู่นนะครับนน หนึ่ง เต็มหมดนะครับเนี่ย มาถึงนี่ จวด จวดโอ้โห รถเล็กนี่มารับแค่เลทสองเลทนะครับนี่ออกไปแล้ว นะครับผม โอเค นะครับ รู้เรื่องครับผม โอ้วันนี้งานเข้ามาเยอะมาก สงสัยอาทิตย์นี้น่าจะ มีอะไรอะไรแน่นอนเลยครับ มีโอพิเศษแน่นอนเลยโอเค บ๊ายบายสวัสดีครับสำหรับทริปนี้